โอ้ เป็นได้แซ่บเลยเนาะครับเนาะ
แซ่บแซ่บ
นี่ครับตาจอม
สวัสดีสวัสดีครับผม
เป็นไงครับขายดีมาช่วงโควิดนี่
โอ้ยรู้สึกว่าแย่อยู่ครับผมถูๆไถๆไปนะครับ หลายคนก็ย่านโควิดครับ
ช่วงนี้เนาะ
ช่วงนี้
ขายยากแน่เนาะ
อย่าสิถามหรอกครับว่าขายดีครับเอาพออยู่ได้พอครับ ถูๆไถๆไป พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปทีละ บ่ถึงขนาดว่าดีครับพอได้พออยู่ได้อยู่ไป ขายไป
โควิดรอบนี้คักเนาะ
แย่แย่ครับแย่
แย่ครับเลย
บ่ไหวแล้วครับเริ่มรุนแรงขึ้นมาเรื่อยๆครับมีผลกระทบอย่างแรงเลยครับผม
เอาเนื้อพวงมามือละจักพวงครับผม
บ่หลายหรอกครับเดี๋ยวนี้มื้อละ160 70นี่แหละครับ
รวมทั้งหมูนำบ่ครับ
ครับผมร่วมกันครับ บ่คือแต่กี้แต่ก่อนนะครับผม
ครับ
เฮ็ดหยังก็ได้ อย่าสิคิดทำการใหญ่ครับผมช่วงนี้ต้องลงทุนนิดหน่อยพอถูๆไถๆไปครับผมพอได้กินได้อยากได้กิน
ครับ มีหยังมาขายนำแหน่ครับมื้อนี้มีหยังแหน่ครับ
ก็มื้อนี้ผักดองครับไม่ออกเพิ่นเฮ็ด
มีหยังแหน่ครับ
นี่ครับ นี่แล้วว่า 10 กว่าถุงป้าเพิ่นเอาไปแล้วครับ18ถุง
ผักดองโอ้ย
ยังแซ่บอยู่ครับผม
เป็นตาแซ่บนะครับ
นี่โอ้ยังแซ่บเลยใส่ลูกโดดนำมื้อนึงครับนี่
ขายถุงจักบาทครับ
บ่แพงครับบ่แพง10 บาทครับช่วงนี้ขายแพงบ่ได้ครับ ถึงแม้ว่าผักก็แพงเฮาก็ขายพออยู่ได้
มี หมูหยังครับนี่หมูหยังแหน่นี่
นี่เป็นหมกไก่ครับหมกหน่อไม้หมกปลาดุกครับผมตามนี่
มันจะหมูใหญ่ๆนะครับ
ครับหมกใหญ่ๆโตให้พี่น้องเฮากิน
แล้วน้ำพริกนะครับ
เอา น้ำพริกก็มีแมงดาครับ อันนี้ก็ธรรมดาครับ
แมงดา
พริก
ขาย
หนุ่มอีสานครับ
จักบาทครับเนี่ย
10 บาทครับผมบ่แพงครับ10 บาท
พริกหนุ่มอีสานนะครับ
หนุ่มอีสานแต่ว่าคนแก่ขายครับพี่น้องหนุ่มอีสานแต่ว่าคนแก่ขายครับ
มีหลายอย่างนะครับ <laughs> โอ้คนแก่ขาย
ครับผม <laughs> วันเสาร์ครับมื้อนี้ครับ
วันเสาร์นี่ขายยากเลยนะครับ
ครับ วันเสาร์จะขายยากครับผมปกติก็หยุดหลายครับมื้อนี้บริษัทอื่นๆก็หยุดหลายเดี๋ยวนี้ก็
เขาหยุดกันเนาะครับมื้อนี้
เวลา6:40กว่าครับคนขึ้นมาก็ประมาณ
จักโมงครับเข้ามา
7:30ครับ
7 โมงนะครับ
ประมาณ 7:30หรือว่า7 โมงนี่ล่ะ ช่วงนี้ล่ะคันมีคันบ่มีก็ คือว่าล่ะครับพี่น้อง <laughs> คันบ่มีก็เรียบร้อยครับผมยากยากยากโควิดนี่ยากหลายโอ้ยเฮ็ดหยังก็ยากหลาย
ยากแฮะเนาะโควิดเนาะ
จักสิเฮ็ดจั่งใดคันว่าอาศัยดวงก็บ่เป็นชาติเลยครับพี่น้องเมื่อวานนี่
<laughs>
ว่าสิใส่คักๆเด้ผมก็เลยคิดไว้
ไหวบ่ครับ
หวย
โอ้
ว่าสิใส่คักๆ2ไอ้725ว่าซั่นโอ้โฮรัฐบาลเสียก
สู่ขายของบ่ได้ดอกเนาะ
ครับ ว่าสิใส่คักๆเพิ่นผันอั้นไว้ก็เลย
ออกแต่เลขอั้นเนาะครับเนาะ
บ่ได้หยังครับ อย่างว่าหามันขายของวันนี้ล่ะ เก็บเล็กเก็บน้อยไปเนาะพี่น้องเนาะ
ขายหมูพวกนี่แถมน้ำพริกน้ำมันครับนี่
แถมครับแถมนี่แถมนี่ครับครับผมแถมครับแม่นครับนี่แถมพริกแถมครับ
นี่ครับนี่น้ำพริกคือเพิ่นแถมนะครับ คือพวกหนึงกับแถมคือกันบ่ครับนี่
แถมคือกันครับพี่น้อง
<laughs>
เสื้อข้าวเหนียวห่อหนึ่งบางคนก็มาขอคือกันครับเอาพริกไปว่าสิกินกับน้ำพริกนี่แหละว่าท่านลางคนว่าก็จัดให้คือกันครับ
ครับครับครับ
บ่มีบ่ขีด บ่เคยขัดใจครับบ่เคยขัดใจลูกค้าครับ
ครับ
ผู้ลางคนก็ยุบเอาคือยุบในขานนี่แหละคืรับ
อ มครับโอ้
ลางคนก็ได้
โห เป็นได้แซ่บเลยเนาะครับเนาะ
แซ่บแซ่บ เนื้อก็ไข่แล้วครับงามๆมีแต่ไม้บักใหญ่พุ่นครับ อันนี้เป็นหมูครับหมูแดดเดียวครับหมูล้วนๆเลย
งามๆเนาะ อันนี้หมูมันหมูบ่ครับ
หมู ล้วนๆเลยลงเนื้อพูด
อ๋อซุ่มอันซุ่มเนื้อย่างสุกเลยครับ
เนื้อย่างเรียบร้อยแล้วย่างเรียบร้อย
เนื้อย่างสุกเลยเนี่ย
พร้อมที่จะขายแล้วครับ
พร้อมจะขายเนาะ
แต่ลูกค้ายังบ่ได้มาอยู่ครับผม ก็รออีกสักพักหนึ่งครับ จักหน่อยก็ใส่ถุงน้ำมัน
นี่ กำลังย่างมานี่แม่นมานี่
แม่นแล้ว ว่าขายหมูตัวนี้หมูปิ้ง
แม่นบ่
เออ เอ้า โห
สาม
เนื้อเหรอ โอเค
ย่างมากก็
จัดเลยจัดเลย
ขายพอดีตัวนี้
เห็นขอบๆอร่อยอร่อยเลยวันนี้
แถมหมู
เฮ้ยข้าวเหนียวข้าวเหนียวคงมีแล้วนะ
ข้าวเหนียวสอง
เอาข้าวเหนียวด้วยเหรอ เอาเนี่ยโอ้โหแถมให้เลยเอา กันเองกันเองพ่อค้าด้วยกันต้องแถมข้าวเหนียวด้วยเหรอ
เหนียวสอง
ไม่มีข้าวเหนียวเหรอ เหรออ๋อน้ำพริก ห่อเดียวหรือสอง
ห่อเดียวพอ
โอเค ทำมาตรา40หรือยัง
ยัง
เอาไปทำเอานี่ในเซเว่นเนี่ย เขาให้คนละ5,000เลยนะ ยื่นบัตรให้เขาเขาทำให้
ขอบคุณครับ บัตรผมเลย
โอเคโอเค
อ่า มาเริ่มทยอยมาแล้ว
ครับเริ่มนะครับ เริ่มเปิดคอนเสิร์ตนะครับควันกำลังขึ้นครับ
เริ่มคอนเสิร์ตแล้วควันเริ่มมาแล้ว
นะครับพี่น้องเอา
สุกแล้วก็เอามาพักไว้เนาะครับ
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว ลูกค้ากำลังลังมากครับ
สุกแล้วเอามาพักไว้
ดูเดี๋ยวมาพักครับ
ข้ากำลังมาหลายช่วงนี้
กำลังมากขายดี
กำลังสุกเลยช่วงนี้เนาะ
ดุกเด้อดุกหน่อไม้ไก่มีเบิดเลย
อันนี้แยกนะครับ
ครับผม เรื่องเอาเลยเด้อครับนี่เบิด
ขายดีตัวหมกนี่ตาจอม
ดีดีดีมกดีอยู่ มก
หมกนี่ก็แถมน้ำพริกน้ำอยู่หมดตาจอม
แถมคือกันครับ
ไหนแยกถุง นี่ใส่รวมกันเลยข้าวเหนียวสาม
อย่างเดียว น้ำให้ลูกค้านำนะครับกินให้เขาเจ้าจำแซ่บๆ
อันมาซาเนี่ยก็เบิดที่
เบิดครับบ่ยังครับ
แก้วน่ะ
อ้าวนี่สองไปเลยนี่ขาประจำตัวนี้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เดี๋ยวคันถ้าได้สามตัวมันได้ว่าสิซื้อ725ครับเด้
คือไป
นี่ไปเก็บเหรียญทองแดงได้อยู่นี่ในสวน25
ชื่อเลยอ่ะ
ผมก็ซื้อเลยแหละเนาะเหรียญทองแดงเจอจังไดเขาอั้นไว้
คือใช่ไหม
อั้นโพโลเว้ย ตอนนี้เจ้าห่อสองบ่ เหนียวบ่เอา เป็นทั้งกันเลยเหนียวห่อ อันเบิดที่ได้เงินเขาเนี่ย อะไรสอนเขานอนได้บ่
นี่ผมเอาตอนนี้ ข้าวเหนียว
เดี๋ยวจะสอบ สองสอบ
อัน
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก เขาอั้นไว้ อ้าวแถมไปเลยไม่เอากินเนื้อน้ำดิ
เออผสมกันได้
มีเนื้อ เนื้อมาเอาไปแถมเนื้อดีกว่า โอเคครับเลย
โอ้ยแม่น้ำหนึ่งเลยแม่มันออกทุกวัน
โอ้ยเอาลงอีกรอบนึงหมดตาจอม
เอาลงไหมครับลงไหม
โอ้ย
มันคืออะไรคะนี้
ขายดีนะ
อันนั้นมีตาแดงแล้วก็แมงดาครับผมอันนั้นเป็นตาแมงดาอันนี้ปลาร้าธรรมดาครับ ก็อร่อยเหมือนกัน พูดถึงว่าอร่อยจริงๆก็
อันนี้แมงดาเหรอคะ
นั่นแหละครับแมงดาครับ อันนี้ปลาร้า
หนุ่มอีสานปลาร้าหนุ่มอีสาน
ปลาร้าหนุ่มอีสาน
แต่คนแก่ขาย
<laughs> คนแก่ขาย ครับเมื่อวาน เห็นลุงมาขายวันนี้
ลุงไม่ขายลุงมาปล่อยแล้ว
เหรอแล้วแกลงไปเรื่อยๆเหรอ ขยายพื้นที่ <laughs> ไป
ถุงเท่าไหร่คะ
10 บาทครับผม
เอาสอง
เมื่อวานนี้ซื้อกับแกไปกินยังไม่หมดเลยซื้อไป50
ไม่ได้เอาตะกร้าอะไรมาเลยเนี่ย
บาทเมื่อวานนี้ได้เยอะเลย
เอาข้าวเหนียว
ซื้อกับแก
ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง หนูฝากร้านแป๊บนึงนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวหนูเข้าเซเว่นจะไปดูตะกร้านี่ซะหน่อยไม่มีเลย
ครับ ครับ มีหรือเปล่าในเซเว่นคงไม่มีหรอกมั้ง ก็ลองไปดูก็ได้
นู่นในนู่นในตลาดนู่นทุกอย่าง 20
ตลาด
ไกลไหมคะ
ไม่ไกลเดินไปฝั่งนี้พลาซ่าน่ะ
ฝากแป๊บนึงนะคะ
เซเว่น
ครับผม
ครับผม ถุงเท่าไหร่อ่ะ50หรือเปล่า
ถุง50ข้างบนข้างๆ20
ฮะ
ข้างๆตรงนู้น20ข้างบน20 50ค่ะ
ข้างบน 50ครับผม
แป๊บเดียว
โอเคโอเค สามห่อ ถ้า
เออ
ผมทอดโอ้จัดสองเลยบ่ครับ
เออ จัดสองเลย
เอา
ย้ำให้เพิ่นแหน่
นี่ ตัวนี้ขาดบ่ได้ตัวเนาะ เอาจัดไหนครับ
ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้ ขาดเราก็เป็นตะยู ขาดเราเป็นตะยูครับตัวนี้จะมันเป็นแนวไหน
แต่ก็บ่มักดอกคันขาดบ่ได้
เออครับ เราบ่มักขาดบ่ได้ครับพี่น้อง อันที่เบิดคนนั่นล่ะครับบาดนี้
เบิ ดคนแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ ก็คือ
บวยนะครับ
เว้ยครับบาดนี้ทำการปิด คลิปไฟเฮาระบบ อันนี้ก็
ระบบได้ครับนี่
แน่นอนครับดับไฟครับบ่อนนี้บ่ได้ใช้เชื้อเพลิงนะครับผม
แม่นบ่ครับ
อันนี้ของธรรมชาติครับบ่ได้ใช้ถังดับเพลิงอันนี้เป็นขี้เถ้าครับ
มีหยังนี่เป็นหยังนี่ครับ ขี้เถ้าครับ
เปียกๆดับที่เดียวเรียบร้อยปึ๊บครับมึงเอาเด้อพี่น้อง
อ๋อ อ๋อ นี่ครับเบิ่งเอาเด้อครับผม
แนะนำครับขอแนะนำผู้ใดอยากเฮ็ดครับ เรียบร้อยครับไฟแดงๆย่าง
มื้อนี้ก็เหลือหลายอยู่นะครับ
เหลือหลายครับเหลือหลาย
โอ้โควิดนี่เฮ็ดเส้นครับเนาะครับเนาะ
โอ้แย่ๆโควิดบ่ไหวแล้ว
เอายังปิดนำบ่ครับยามขี่รถเมื่อมันสิมันปลิวบ่นี่
ปิดมีแนวปิด อ้าวบ่ล็อก มันนี่บ่ล็อกดอก
ก็เหลือ หลายแน่อยู่นะครับแต่ว่าหมกเหลือแค่
ของ
สองหมกหมกเหลือสองหมกนะครับ
มื้อนี้ขายดีหมกขายดีหมก
เอามาจักหมกครับมื้อนี้
โอ้หลายตัวมื้อนี้30ครับ
เอามา30หมกเหลืออยู่สองหมก
ครับผม มา30กว่าเลยครับ
สมผักเอามาจักถุงครับมื้อนี้
ผมพักก็มา20ครับ
เหลือสองนะครับ
แต่ขายไป 18ครับเหลือ2เดี๋ยวก็เบิดครับ
โอ้เนื้อนี่ก็โอ้
เบิดคนนะครับพี่น้อง
เบิดคนแล้วเนาะครับเฮ็ดเส้นครับเนาะโควิดนี่ปกติเบิดนะครับเนื้อเวลานี้เนาะ
เออ เบิ ด โอ้โห
เวลาครับยังบ่ถึง8 โมงนะครับนี่
ครับเดี๋ยวเบิดครับเดี๋ยวมาอีกออกกะมาครับ
แต่ว่า ดับไฟแล้ว
ครับไฟแล้ว
บ่ย่างอีกแล้วเนาะครับเซาย่างอีกแล้ว
บ่ย่าง แล้ว
เดี๋ยวก็มีคนมาเหมานะจักหน่อยนี่
เออ
มีคนมาเหมาบ่
ก็ 7 โมงด้วยนี่
รออยู่ไทยนี่
เขาก็7 โมงครึ่ง
มันก็7 โมงครึ่ง
วันเสาร์ครับลูกค้าครับหยุดหลายครับผมพวกคนทำงานรถก็บ่ค่อยมีครับ
รถก็บ่ค่อย ปานหลาย
ปกติมันรถแน่นนะครับลูกค้าก็หลาย
ต่อเนาะ
แต่มื้อนี้ก็เหลือแน่เล็กน้อยครับผมบ่เหลือหลายครับก็ เอา
ปกติมันเบิดเนาะซ้ำนี่เนาะ
ปกติเบิดแล้วครับผม พริกหนุ่มคนแก่ขายก็ยัง2 ถุงครับผมนั่นก็นรกครับแมงดา ตกผักก็เหลือ2 ถุงครับหมกก็ยังเหลือ2 หมกครับ
เอาให้ผมนะครับจั
เอา
กร้อย
จักร้อยบ่ครับ
เอาเนื้อ50
ครับ
เอาหมู50ครับ
โอ้เดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้
ครับผม ครับผม
เอา เดี๋ยวจัดให้ครับผม
ครับครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับมื้อนี้
ครับ
นี่นะครับช่วงโควิดนี่ก็ขายยากแห้งเนาะตาจอมเนาะ
ครับผม
ครับผม ครับสวัสดีด้วยครับ
ครับ